สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาพหลอนวิญญาณหวง อี พี ที่สองค่ะ จอยขับรถมุ่งหน้าเพื่อที่จะไปหาต้นตามที่ที่นัดหมายกันไว้ค่ะ เมื่อไปถึง ต้นก็ออกมารับจอย แล้วก็พาจอยไปแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนๆ บอกว่านี่คือจอยน้องสาว คนสวยแล้วก็ทำงานเก่งด้วย ก็แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ จอยก็ อาจจะรู้สึกเขินๆนิดหน่อยกับการที่ หมุนเป็นลักษณะครั้งแรกที่ต้องมาได้เจอเพื่อนๆของต้นนะคะ แต่ก็ด้วยความที่ จอยเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่ มนุษยสัมพันธ์ดี เธอก็สามารถที่จะเข้าหาพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆ ของต้นได้อย่างสบายๆ พูดคุยกันอย่างเป็นกันเองค่ะ เป็นการพูดคุยกันเรื่องสารทุกข์สุขดิบ เป็นการพูดคุยกันเรื่องการเรียน การทำงานของจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั่วไปเพราะว่าเพื่อนๆของต้นน่ะก็คงอยากจะรู้จักจอยให้มากขึ้น เพราะต้นนั้นล่ะ มีแผนค่ะ แอบกระซิบกับเพื่อนๆไว้แล้วว่าเนี่ยวันนี้จะแอบนัดสาวมานะ ช่วยสกรีนหน่อย ช่วยสกรีนหน่อย แต่จอยอ่ะไม่รู้หรอกว่า ต้นน่ะสนใจเขาถึงขนาดที่จะให้เพื่อนๆมาช่วยสกรีนแล้วล่ะ และหลังจากนั้น เมื่อการพูดคุยสนทนากินข้าวอะไรกันเรียบร้อยเสร็จแล้ว ประมาณเกือบเที่ยงคืนทุกคนก็ พากันแยกย้ายกลับบ้านค่ะ ต้นบอกกับจอยว่า จอย เดี๋ยวพี่ไปส่งนะ จอยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่จอยมีรถขับค่ะ จอยขับรถมาเองนี่คะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยว พี่จะขับตามไปนะ เพราะว่าพี่เป็นห่วงดึกแล้ว จะได้ไปส่งจอยให้ถึงหน้าบ้านเลย จอยก็บอกว่าได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวพี่ต้นก็ขับตามมาแล้วกันนะคะ ต้นก็ขับรถตามจอยไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงหน้าบ้านจอย จอยก็ลงจากรถแล้วก็บอกว่า ถึงแล้วค่ะพี่ต้นหลังนี้ล่ะค่ะบ้านจอยค่ะ ต้นก็เลยถามว่า หลังนี้ เอ่อ หลังใหญ่เนาะ บ้าน บ้านจอยเนี่ย อยู่กับใครเหรอครับ ขอโทษนะครับที่พี่ต้องถาม อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะพี่ต้น เอ่อ บ้านจอยก็มีกันอยู่สี่คนค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีน้องสาว แล้วก็มีจอยค่ะ อ๋อ ครับครับ ก็ครอบครัว เล็กๆอบอุ่นดีนะครับ ใช่ค่ะพี่ต้น ถ้ามีโอกาสว่างๆก็พี่ต้นก็มาทานข้าวที่บ้านได้นะคะ แม่จอยอะทำกับข้าวอร่อยที่สุดเลยนะ จะบอกให้ โอ้โห น้องจอยเอ่ยปากชวนพี่ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวพี่ต้องหาโอกาสมาแล้วล่ะ หลังจากนั้น สองคนเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น เริ่มพูดคุยกันเยอะขึ้น ไปมาหาสู่กันมากขึ้น และที่สำคัญ ต้นเริ่มที่จะมาที่บ้านจอยนะคะ แล้วก็มาทำความรู้จักคุ้นเคยกับครอบครัวของจอย กินข้าวกับพ่อแม่ ทานข้าว กินข้าว คุยสนุกสนานนะคะ แล้วก็ดูท่าทางทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของจอยก็ปลาบปลื้มต้นอยู่ไม่เบา เพราะว่านอกจากจะเป็นชายหนุ่มที่ภูมิฐานฐานะดี หน้าที่การงานดีแล้วเนี่ย ต้นยังเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย ก็ทำทำนองเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มแบบเปิดทางเนาะ เปิดทาง มีอยู่วันหนึ่ง พ่อของจอยก็ถามขึ้นมาว่า จอย จอยรู้สึกยังไงกับ กับต้นหรอ คิดว่าจะคบกันจริงๆจังๆไหม พ่อเห็นก็ไปมาไปมาหาสู่กันอยู่ นี่ก็หลายเดือนแล้วนะ จอยบอกว่า จอยก็ชอบพี่ต้นนะคะพ่อ แต่จอยยังไม่คุ้นเคยกับการที่จะต้องมีใครเข้ามาในชีวิตนะคะคุณพ่อ อืม แต่ถ้าจะพูดไปเนี่ย พี่ต้นก็เป็นคนที่น่ารักมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นค่ะ และที่สำคัญเลย เป็นคนที่สุภาพมากนะคะ จอยก็ชอบนะคะพ่อ แต่ว่าจอยยังไม่ขอคิดอะไรตอนนี้ก่อนดีกว่า ก็ขอดูไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะคุณพ่อ พ่อก็อืม ก็ดีเหมือนกัน ขออย่างนี้ไม่ต้องไปรีบตัดสินใจหรอก เราเป็นผู้หญิงแต่งงานครั้งเดียว ดูกันไปนานๆนะลูกเนาะ ก็ตามนั้นแหละค่ะคุณพ่อ แม่ก็แอบส่งยิ้มเบาๆนะคะ ว่าเอ๊ะลูกสาวเราสงสัยจะมีแววว่าจะได้สละโสดซะแล้ว แล้วหลังจากนั้นไม่นานค่ะ เวลาผ่านไปประมาณแปดเดือนนะคะ เกือบแปดเดือน เกือบเกือบเก้าเดือนเนาะ ก็ใช้เวลาในการที่คบหากันไปมานะคะ ระหว่างสองคน จนวันหนึ่งต้นก็ตัดสินใจถามจอยขึ้นมาว่า จอย พี่ว่าเราสองคนก็รู้จักกันมากพอแล้วนะ เอ่อ พี่อยากจะบอกจอยว่า พี่รักจอย จอยก็ถึงกับอึ้ง เพราะเป็นครั้งแรก ที่ต้นพูดคำว่ารักจอย จอยก็อึ้ง แต่อึ้งแบบว่าแอบดีใจอยู่ในใจ หัวใจเต้นระรัวระรัว โอ้ยผู้ชายบอกรักแล้ว อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นจอยก็ถามว่าพี่ต้น จอยก็รู้สึกดีกับพี่ต้นมากๆเลยนะคะ แต่ เอ่อ จอยไม่รู้ว่าตอนนี้ความรู้สึกของจอยเนี่ยมันเป็นความรักแบบไหนอะค่ะ ขอเวลาจอยอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ อยากให้เราได้รู้จักกันมากกว่านี้ค่ะ ต้นบอกโอเคไม่มีปัญหา พี่อะไม่ได้เร่งรัดอะไรจอยอยู่แล้ว แต่พี่แค่อยากจะบอกจอยว่า พี่รักและจริงใจกับจอยจริงๆ ถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์ของเราสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้ พี่ก็คิดว่าผู้หญิงคนที่พี่อยากจะแต่งงานด้วย ก็คือจอยนะครับ จอยยิ้ม แล้วก็เขินเล็กน้อย ค่ะพี่ต้น แล้วเดี๋ยวเวลามันจะค่อยๆพิสูจน์ทุกอย่างไปเองค่ะ จอยเองก็ยอมรับว่าจอยรู้สึกดีกับพี่ต้น แต่ว่าจอยขอเวลานิดนึงนะคะ และหลังจากนั้น หนึ่งปีผ่านไป หลังจากที่ครบหนึ่งปี สองคนก็ตัดสินใจแต่งงาน และคิดที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ การแต่งงานครั้งนี้ก็เป็นการแต่งงานที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไร เพราะว่าจอยเองเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ชอบอะไรที่ดูเยอะดูมากดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผู้หญิงแบบง่ายๆ ไม่ต้องอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จัดงานเล็กๆนะคะ กันในครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทเท่านั้นเอง หลังจากที่แต่งงานแล้วเนี่ย ต้นก็คุยกับจอยว่า ถ้าจอยพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมาย้ายของของจอยจากที่บ้านเนี่ยบางส่วนเนี่ยไปเข้าบ้านของต้น เพราะว่าอยากให้จอยไปอยู่ที่บ้านต้น เพราะว่าจริงๆเขาก็คุยกันตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ ก่อนที่จะแต่งงานว่าโอเค ถ้าเกิดแต่งงานกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวจอยก็คือจะอยู่ที่บ้านต้นนะคะ เพราะว่าต้นเขาก็มีพร้อมอยู่แล้ว บ้าน บ้านหลังใหญ่โตนะคะ พร้อมที่จะดูแลจอยได้เต็มที่อยู่แล้ว ก็พอหลังจากแต่งงานก็จอยก็เริ่มทยอยขนของนะคะ ขนของเข้าไปที่บ้านต้น ไปอยู่บ้านต้น เอ่อ บ้านต้นเนี่ยจะเป็นบ้านลักษณะของบ้านเดี่ยวเนาะ บ้านเดี่ยว แต่ว่าบริเวณบ้านเนี่ย หลังบ้านจะจะเป็นลักษณะเหมือนข้างหลังยังจะเป็นทุ่ง เป็นทุ่งทุ่งหญ้าอยู่อะค่ะ คือจะไม่ได้อยู่ในเมืองมาก จะออกมาชานๆเมืองนิดนึง ก็เลยยังมีความเป็นธรรมชาติสูงอยู่ ด้านหลังหลังของบ้านเนี่ยก็จะมีเป็น เป็น บึงเล็กๆค่ะ เป็นบึงเล็กๆนะคะ แล้วก็ยังดูรกๆอยู่นิดๆนึง แต่ว่าในบริเวณตัวบ้านนี่ก็ถือว่าเป็นบ้านที่หลังใหญ่ แล้วก็มีบริเวณกว้างพอสมควร จอยเองก็เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ หลังจากที่เข้าเข้าไปอยู่ กับต้นได้ สักระยะหนึ่งก็ ชวนต้นบอกว่าพี่ต้นจอยอยากปลูกต้นไม้เพิ่มค่ะ จอยอยากปลูกพวกไม้ผลนะคะ พวกมะม่วงหรือว่า เอ่อพวกผลไม้ที่แบบ เราเราเก็บทานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ต้น จอยชอบค่ะจอยชอบแล้วก็อยากปลูกพวกต้นดอกไม้หอมๆแบบดอกไม้ไทยๆที่กลิ่นหอมแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ต้น ต้นบอกว่าได้เลยแล้วแต่จอยเลยจอยอยากจะทำอะไรจอยก็ตามสบายเลยบ้านนี้ก็คือเหมือนบ้านจอยนั่นแหละนะ จอยบอกค่ะงั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จอยจะชวนพี่ต้นไปที่จตุจักรโอเคไหมเดี๋ยวเราไปหาซื้อต้นไม้กัน ต้นบอกได้เลยจ้ะ เดี๋ยวยังไง เอ่อเราดูกันอีกทีว่าเราจะไปวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ดีเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าจอยอยากจะซื้อต้นอะไรเนี่ย จอยก็ต้องไปดูพื้นที่ไว้ก่อนนะว่าตรงไหนจะลงต้นอะไรเพราะว่าจะได้รู้ว่าเราจะต้องซื้อมากี่ต้นโอเคไหมครับ ต้นก็ แนะนำจอยไปจอยบอกโอเคค่ะตามนั้นค่ะพี่ต้น แล้วพอหลังจากนั้นเสาร์อาทิตย์สองคนก็ ไปซื้อต้นไม้กันมานะคะเพื่อเตรียมที่จะมาลงปลูกนะคะซื้อมาเยอะแยะมากมายเลยด้วยความที่บริเวณบ้านต้นเนี่ยค่อนข้างจะมีพื้นที่เยอะมากแต่ว่า ต้นน่ะ เดิมทีอ่ะไม่ได้ปลูกต้นไม้อะไรไว้เยอะก็มีแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ จอยก็ลงมือค่ะ เตรียมเลยวางแผนอะไรจะปลูกตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ต้นก็เป็นลูกมือค่ะในการช่วย <laughs> ขุดช่วย ถางหญ้าช่วยขุดช่วยอะไรให้เนาะแล้วก็จอยก็เป็นคน ปลูกเอาลงปลูกนะคะแล้วก็บางอย่างที่เป็นกระถางก็มาจัดวางให้สวยงามสองคนก็มีความสุขกันมากกับการที่ได้ช่วยกันลงมือทำอะไร ให้มันแบบว่าบ้านมันมีความสดชื่นให้บ้านมันมีอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ่อทุกอย่างก็ดูลงตัวมีความสุขดีนะคะ ผ่านไปสามเดือนค่ะ สามเดือนผ่านไป ต้นก็มาบอกกับจอยว่า จอย เออที่ทำงานพี่อ่ะเดือนหน้าเขาจะไปมีเขาจะมีสัมมนาที่ต่างจังหวัดนะ เออเขาอนุญาตให้พี่พาครอบครัวไปได้จอยจะไปกับพี่ไหมครับ จะได้ไปรู้จักเพื่อนๆที่ทำงานด้วย จริงๆจอยก็รู้จัก หลายคนแล้วแต่ว่าอาจจะมีอีกหลายๆคนที่จอยยังไม่รู้จักนะ อืม จอยขอคิดดูก่อนดีกว่าค่ะพี่ต้นเพราะว่า ถ้าเกิดไปสัมมนา จอยกลัวว่าจะไม่สนุกตรงที่แบบว่าพี่ต้นเองก็ต้องไปสัมมนา แล้วจอยจะอยู่ยังไง เดี๋ยวคิดดูก่อน ไม่งั้นพี่ต้นก็ต้องเอาโปรแกรมมาให้จอยดูก่อนนะ ว่าโปรแกรมอันเนี้ยการสัมมนาครั้งเนี้ยมีอะไรบ้าง น่าสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวจอยจะบอกพี่ต้นอีกทีนึงนะ ต้นก็โอเคได้เลย เดี๋ยว เอ่อพี่จะเอาโปรแกรมการสัมมนาให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง พี่อยากให้จอยไปด้วยนะ จะได้ไปอยู่ใกล้ๆกัน พี่อะไม่อยากห่างจอยเลย พี่อยากอยู่ด้วยกันกับจอยตลอดเลย เพราะว่าไปตั้งสามวันแน่สามวันนี้ก็คิดถึงจอยแย่เลย จอยว่า อืม พี่ต้นอะปากหวานอีกแล้ว ปากหวานอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ และหลังจากนั้นหนึ่งเดือนผ่านไป ก็ถึงวันที่ต้นจะต้องไปสัมมนานะคะ แต่ไม่มีจอยไปด้วยค่ะ เพราะจอยบอกกับต้นไว้ก่อนหน้านั้นว่า โอ้ยตายแล้วช่วงนี้จอยงานยุ่งมากเลยค่ะพี่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดจอยจะต้องไปกับพี่ต้นที่ต่างจังหวัดเพื่อไปสัมมนาจอยไม่ได้พักผ่อนน่ะ จอยคิดว่าจอยน่าจะเดี้ยงค่ะ น่าจะเดี้ยงค่ะพี่ต้นค่ะ ขอจอยพักอยู่บ้านดีกว่า ซึ่งตอนนั้นจอยก็บอกต้นไปแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าการไปสัมมนาครั้งนี้ของต้น ต้นก็เลยต้องไปคนเดียว จอยเองก็อยู่ที่บ้าน และหลังจากนี้เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ติดตามกันต่อไปใน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับสำหรับการรับชมนะคะ แล้วไว้เราเจอกัน อี พี ต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ